ต่อไปแล้ว
นิดมุก แล้วเธอมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าล่ะว่าเธอไม่ใช่ฆาตกรอ่ะ
หลักฐานเหรอ ฉันมีหลักฐานจริงๆนะ
นั่นน่ะหลักฐาน ถ่ายไว้
มันเป็นยังไงคะ แม่ แม่ดูสิ พี่มุกเขาคิดจะแกล้งหนูอีกแล้วอ่ะ
แม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกแม่อีกแล้ว ให้ตายสิ แกนี่ตั้งใจจะทำร้ายแม่อีกแล้วเหรอ
มุกพี่ขอล่ะเลิกสร้างปัญหาสักทีได้ไหมเลิกใส่ร้ายแบมได้แล้ว
พี่อะคิดจะทำลายชีวิตฉันให้ได้เลยใช่ไหม
คนที่ถูกส่งไปอยู่บ้านนอกเนี่ยก็คือฉัน ส่วนเธอก็ได้เป็นคุณหนูไปอยู่บ้านรวยแถมฉันยังต้องติดคุกแทนเธออีก คนที่ทำร้ายชีวิตคนอื่นเนี่ยน่าจะเป็นเธอมากกว่านะ แล้วใครบอกล่ะ ว่าหลักฐานที่ฉันมีเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์นั้นนะ
แล้วมีหลักฐานอะไรล่ะ ฮะ ไม่จริงอ่ะ คนที่ตายไปแล้วจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
แบม เธอจะยอมรับผิดไหม ถ้าเธอยอมรับผิด เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ฉันจะไม่ถือโทษโกรธเธอนะ
แม่ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะแม่ แล้วหลักฐานที่พี่มุกพูดมาทั้งหมดเนี่ย พี่มุกก็ปลอมแปลงหลักฐานขึ้นมา แล้วอีกอย่างคนที่มันตายไปแล้วมันจะมายืนอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
นี่คุณจะไม่ยอมรับใช่ไหม ได้ คุณตำรวจครับ ผมมีหลักฐานทุกอย่าง ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาชนพี่ชายผม คุณตำรวจรีบมาที่งานแถลงข่าวด่วนเลยนะครับ
โอ้ยตำรวจจะมา
ครับแจ้งเหตุครับผมเองครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับที่เป็นฆาตกร
ไม่จริงนะคะ ฉันไม่ใช่ฆาตกร แล้วคนที่ตายไปแล้วมันจะมายืนพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ผมเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ผู้หญิงคนนี้เขาขับรถชนพี่ชายผม
พี่เป็นไรไหมคะพี่
พี่เป็น
พี่ได้ยินเสียงหนูไหมอะพี่
เขาตายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ตายแบม รีบโทรหารถโรงพยาบาลเร็ว เร็วสิ ทำใจดีไว้นะคะพี่
พี่เป็น ขอดูนะมึง กูไม่ปล่อยพี่กูตายฟรี แต่ว่าคุณมุก เธอลงมาช่วยพี่ชายผม ปั๊มหัวใจให้กับพี่ชายผมแต่สุดท้ายเธอกลับถูกใส่ร้ายครับ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ทำไมต้องรอตั้ง3 ปีด้วยอ่ะ
ผมไปหาคุณตั้งนานแล้ว ผมไปบ้านคุณไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง แต่ผู้หญิงคนนี้ จับผมส่งโรงพยาบาลบ้าแถมยังขังผม จนผมต้องกลายเป็นบ้า ปล่อยกูดิวะ กูไม่ได้บ้าแล้วเว้ย ปล่อยกู
ก็ตอนนั้นแบมมันบอกฉันว่าคุณน่ะคือไอ้โรคจิตจะตามมาทำร้ายแบมอ่ะ
คุณตำรวจคะ จับฆาตกรคนนี้เข้าคุกได้เลยค่ะ
แม่ช่วยหนูด้วยนะหนูไม่ได้ทำนะ
แก มันทำให้ตระกูลฉันเสียชื่อแกไม่ใช่ลูกสาวของฉัน
เชิญครับ
แม่นะแม่
ขอทางครับขอทางหน่อย
แม่อย่าทิ้งหนูแบบนี้
ไป จับอะไรครับคุณตำรวจจับอะไรครับเชิญเลยครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ แล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงคะขอชี้แจงเพิ่มเลยค่ะ
มุก ลูกแม่ ที่ผ่านมา มันเกิดจากความผิดพลาดลูก แบมเขาหลอกแม่ แม่ขอโทษนะลูก
หนูไม่ต้องการแล้วอะแม่ มันสายเกินไปแล้ว บุญคุณที่แม่ให้กำเนิดหนูมา หนูได้ชดใช้ให้หมดแล้วนะ กับการที่หนูต้องติดคุก3 ปี หลังจากนี้ไปเนี่ย เราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนคุณมุกค่ะ
ขอโทษนะครับ จริงไหมครับที่ลูกคุณครับจริงหรือเปล่าครับคนเกี่ยวนะคุณครับคุณด้วยคนครับคุณแม่ครับ
ไม่จริงไม่จริง
ครับ
ขออภัยนะครับ